อากาศเย็นยะเยือก ราวกับมีใครเปิดประตูห้องเย็นทิ้งไว้ ฉันยืนอยู่หน้าพระธาตุศรีสองรัก ลมแรงผิดปกติ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เงียบสนิทจนน่าขนลุก ธงผ้าสองสีที่ผูกไว้กับเสาธงโบกสะบัดรุนแรง เสียงเสียดสีกันดังแสบแก้วหู แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกซู่ ก่อนมาที่นี่ ฉันได้ยินเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ เรื่องคำสาบาน เรื่องวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ แต่ฉันไม่เคยเชื่อ จนกระทั่ง เพื่อนร่วมทางของฉันตัดสินใจยกมือขึ้นเหนือหัว ตั้งจิตอธิษฐานบนบานต่อพระธาตุ ฉันเตือนเขาแล้วว่าอย่าทำ แต่เขาก็ไม่ฟัง ขอ เขากล่าวเสียงดังฟังชัดก่อนจะเงียบไป และในวินาทีนั้นเอง ฉันก็ได้ยิน เสียงกระซิบแผ่วเบาตอบรับมาจากด้านหลังพระธาตุ เสียงนั้นเยือกเย็นราวกับน้ำแข็ง เพื่อนของฉันหน้าซีดเผือด เขาค่อยๆลดมือลงอย่างช้าๆ ดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองไปที่ธงผ้าสองสีที่กำลังโบกสวนทางกันเอง ราวกับมีใครจับมันบิด ลมยิ่งแรงขึ้น เสียงธงผ้าเสียดสีกันดังคล้ายเสียงหัวเราะคิกคัก ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ จากในเงามืดขององค์พระธาตุ ฉันเห็น แวบเดียวจริงๆ แค่เงาตะคุ่มๆที่เคลื่อนไหวอยู่หลังเสา ฉันพยายามเพ่งมอง แต่ก็เห็นเพียงความมืด เพื่อนของฉันเริ่มสั่นเทา เขาหันมามองหน้าฉัน ดวงตาแดงก่ำ มึง มึงได้ยินเสียงอะไรไหม ฉันไม่ได้ตอบ แต่ในใจภาวนาขอให้เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่จินตนาการ เราตัดสินใจเดินออกมาจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันหลังกลับมามองอีกเลย แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังตามหลังมา ฉันยังได้ยินมันอยู่จนถึงตอนนี้